เพียเพียเพียแต่ละดอกมันใช่ย่อยซะที่ไหนล่ะพี่น้องอุ้ยคุณ นี่ก็สิเต็มกระตาแล้วล่ะ แพทว่าเต็มกระตาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเมื่อ ดอกนี่ก็สิเต็ม สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าอุ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แจ็คพอตแตกเปิดคลิปมาเบิ่ง โอ้ยว่าสิเมื่อได้เมื่อบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง นี่ละมือนี้จัดเต็มเลยมันได้ออกแล้วฝนกระตกมานกระมาน เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ไหมพี่น้องตั้งเลี้ยงกันซาบลาบอยู่ไหมนี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเอาเขียดไม่เขียดพร้อมเบิ่งนี่ ป้าติโทนี่นี่เอาให้เบิ่งสองดอกนี่ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกดอกจ้ะหกดอกวันที่นี่ บริเวณใกล้เคียงกัน นี่ เพียดอกนี่งามนี่ดอกที่เจ็ดเพียป้าด เก็บเลยไปคอยไปร่วมกัน นี่พ่อแม่พี่น้อง สุดยอดบ่ล่ะคะดอกนี่ล่ะ ดอกนี่เป็นยังไงได้บ่โอ้บ่ได้ ดอกนี่ล่ะ โอ้ยโลมเพื่อกันบ่ได้จ้ะสองดอกนี่ฟ้าวไป บ่เป็นหยังสองดอกนะฟ้าวเฮามาเก็บตัวนี้ได้บ่เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย โลมเนาะได้อยู่ได้อยู่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ได้อยู่จ้ะได้อยู่ จ้า พี่อีก โอ้ยได้ได้ได้ งามงามงาม โอ้ เปิดคลิปมากก็ได้ลุ้นเลยยังวะเนาะ สุดยอดอีหลีเลย นี่ พุ่นนะพี่น้องเลี้ยงกันสาบลามมาเจอหมองเดียวนี่ล่ะจ้ะเสียไปสองดอกพุ่นได้เนาะ ใส่ไปได้สองดอกสามดอกก็ดอกนั่น เพียเพียเพีย แต่ละดอกมันใช่ย่อยซะที่ไหนล่ะพี่น้องอุ้ยคุณ เฮ้ย ลมเด้อบ่เป็นฝนอย่าเป็นฝนเด้อ ดอกนี้กำลังออกตะมุติมิ เพียอีกจ้ะพี่น้อง ฝนมันตกเนาะ เห็ดก็ออกคัก ปิดไป ดอกนี่คือนอนยุงสิ เอาอีกแล้วพี่นะดอกบักใหญ่หนึ่งเฮ้ยเท่าทิมก็เสียดายคักพี่นะ พี่อีกสองดอกพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอก สวยๆปิดไป งามอยู่ด้วยนี่เนาะ ใส่ได้บ่ล่ะนี่เท่าแล้วล่ะเท่าแล้วเป็นถือฝนน้ำ ยังเท่าไปไง จ้าดอกหนึ่งโอ้ยพ่อแม่พี่น้องทางเถือกล่องมั่วนะเด้อแม่ฝนมันตกจ้ะ ป๊าดมาลักเกิดอีกแล้วนี่นี่พี่น้องยักษ์ใหญ่พูนะ โอ้ยบ่มีคนมาเห็นพูนะ ดอกบักใหญ่ครึ่งโลเลยล่ะ โทษบักโม่บักแดง สองดอกคุณดอกนี่มาลุ้นกันว่าได้สิใส่ได้บ่เด้อ นี่ ป๊าดเนาะ ดอกใหญ่คักใหญ่เนี่ยอีหลีได้ บ่ได้ตัวเด้อใหญ่ใหญ่ พุ่น โอ้ยใส่บ่ได้ดอกเอาไว้นี่ล่ะบ่เอาไปให้มันหนักแล้ว <laughs> นี่ ถ่ายเบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะเด้อนี่ เห็ดเผิงยักษ์ใหญ่สองดอกพี่น้องเอ้ย ยักษ์ใหญ่จริงๆจ้ะ นี่จ้ะพ่อพี่น้อง ดอกหนึ่ง สีฟอๆเดี๋ยวไปเลือกเอา นี่จ้ะโอ้ยกูปิดกล่อง แจ้งแล้วมันบ่พี่น้องสิได้เบิ่งช็อตเด็ดน้ำกัน นี่เจ้า ช็อตเด็ดน้ำมาดามเด้อคุณนะ งามหลายแต่ว่าสิเถาหรือบ่เถาเฮาบ่ฮู้แต่ว่าเฮาได้เบิ่ง ได้ลุ้นน้ำกันดอกใหญ่ๆเถาอยู่แล้วล่ะคุณนะโอ้ยเสียดายเนาะพอเฮ็ดเถา แต่ก็บ่เป็นหยังนี่ แต่ดอกอ่อนเพิ่นนำดอกน้อยเพิ่นเนาะ เพิ่นอยู่กันคู่กันแม่ก็ลูกเพิ่น นี่ แม่ก็ลูกเรา น่ารักซะเหลือเกินว้ายผุดอีกดอกนึงเฮ้ยพี่น้องเอ้ย นี่อีกดอกนึง ว้ายดอกนี่เถาอย่าเถาเด้อ โอ้ยเถาคือกันจ้ะพ่อพี่น้อง เถาเฮ้ย โอ้ย น้องเอ้ยเสียดายคักพุ่นนะเอ้ย เสียดายเห็ดเสียดายเสียดาย มันเถา อยู่นี่ละเจ้า จ้ะอันนี้เกาลัดดอกนี่พี่น้องมันงามก็เลยเอา มองนี่ตุ้มุติมิจ้ะพี่น้องเห็ด <laughs> ได้ฝนออกเลยมั้งสงสัย เนี่ยตุ้มุติมิจ้ะ ว้าหลายหลาย สุดยอดอีหลี เจ้านี่ ขอบอกว่ามาดามเดี๋ยวใส่ถุงเลยเด้อเพราะว่า เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวไปตัด ตัดใส่ขาใส่ของคลิปแต่ละคลิปว่าเห็ด ว่าสิตัดขาตัดขามันนี้บ่ได้ตัดเลย เน่า เพราะว่า เขาต้องเฝ้าเก็บนะแม่พี่น้องฝนมันตกน้ำแล้วกะ เนาะ มาดามก็เลยเก็บอย่างเดียว หล่นกระตาหล่นถุง ถ้าไปชมเอาก็แล้วกัน ตัดขาของคลิปแต่ละคลิปเนาะ เพีย เห็ดตัวนี้ฟอฟอตัวนี้ฟอเบา นี่ พี่น้องเอ้ยหมาน <laughs> อุ้ยสุดยอดความหมานเลย เห็นบ่ บอกแล้วว่าเห็ดเราอยากออกคักนี่เน่าเลยเห็นบ่ บอกแล้วว่าเห็ดอยากออกคักฝนตกมาออกคักเลย เพียเป็นตับๆอยู่เห็นบ่ พี่น้อง เมื่อกี้นี่พ่อแต่เห็ดเถาหลายดอกมันที่นี่พามาเก็บ ละอ่อนละอ่อนเนี่ย นี่ กีมเอากีมเอาเลย <laughs> หมานหมาน สุดยอดอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้อง ผีอีกดอกหนึ่งใส่ได้บ่บุญนี่ดอกนี่ ได้บ่ได้ก็มาลุ้นนำกัน ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่จ้านี่ ได้อยู่สวยสวย ฝนลิ้นแซมแสะ ดีครับ อยู่ในหลือพุ่นพี่น้อง งามหลาย ตุปุอยู่ คือหลวงจีนนี่ นี่จ้ะพี่น้องงามขนาดเลยพุ่นนะ สวยสวย แน่นมาก แน่นดีคัก เฮ้ย โผดโพในความแน่นของเราเนาะ โอ้ย กำลังออกใหม่เลยนี่เห็นบ่พี่น้อง ได้ฝน ผีอีกจ้ะ ดอกสุดสวยนี่แนมเห็นเล็งเห็นมาแต่ไกลเลยจ้ะเห็นหลังเพิ่นพี่น้องจ้ะเนาะงามคัก นี่อีกจ้าดอกนึง ดอกนี่ก็โอเคสวยอยู่จ้ะ ดอกนี่งามบ่ ก็ได้อยู่ได้ล่ะพี่น้องเพียงแต่ว่าเราแตกซื่อๆ แล้วแบบว่า อ้าวดอกนี่ไข่ตัวเขาบ่เหยียบหัวเจ้านี่ บ่เห็นไหม ย่างผ่านไปแล้ว โอ้แต่ว่ากะ สีลมๆได้หัวแต่ว่าหัวเราเอาได้เด่นเอาเอา ถอนแล้วก็เอา พี่อีกดอกนึงพ่อพี่น้อง จัมโบ้ใหญ่ๆเลยพุ่นน่ะ ว้ายถากำลังสิโพว่ายกิน <laughs> ถากำลังสิไปกินเหล้าพี่น้องเอ้ย งามขนาด สวยๆจ้า พี่น้องพาลุยเต็มที่เดี๋ยวไปตัดขาที่เดียวเลยเด้อโอ้ยขาเราเอาเอาไปก่อนขาเราคืองามแท้ เถ่าถิ่มเบิดเลยบ่มีคนมาเก็บเนาะ ขอโทษจ้ะ เห็นนำบ่ละพี่น้องมันมืดพุ่นนะ อุ้ย เห็ดหลายคักเด้อ นี่คงสองดอกนี่ <laughs> ลุ่นน้ำกันเด้อเราสิเท่าบ่ พาพ่อพี่น้องงุ่มมือเก็บเห็ดละเท่า เฮ้ยเท่า ว้ายเสียดาย เสียดายเห็ดอ้าวเจอตะมุติมิละจ้ะ <laughs> นึกว่าสิพอแต่เท่าๆเนาะพี่น้องจ๋า เอาเต็มกระตานี่ก็สิผ้าเมื่อละไปตัดขาอยู่บ้าน เพียพี่น้องหลุนเด้อ โอ้ยบ่เอาดอกเนาะ มันเฒ่า ดอกนี่ละจ้ะ ดอกนี่ก็สงสัยสิเฒ่าเฒ่าจ้ะ โอ้ยถึงถึงอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ดอกนี่ก็สิเต็มกระตาละล่ะ <laughs> แพทย์ว่าเต็มกระตาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเมื่อ ดอกนี่ก็สิเต็มละล่ะ <laughs> นี่ ดอกนะว่าดอกฟาวใส่บ่ได้ ฟาวจ้ะ ลุ้นจะสิคะดอกนี้ ได้ โลมบ่ได้บ่ได้ โลม พ่อแม่พี่น้อง นี่ พางัดทางงัดในความมืดอัน พ่อพี่น้อง สิว่ามาดามมืดไกลค่ำก็อยู่ผู้เดียวอยู่ติดถนนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋าได้ยินเสียงรถอยู่มันบ่ มาดามอยู่ติดถนนจ้ะ หากินอยู่ข้างถนนนี่ล่ะเพราะว่ามาผู้เดียวเนาะ ดอกงามคัก หาสิผ้าหาไปรถแล้วล่ะจ้ะ ลมใส่ได้ปะเนาะ เท่าแล้วจ้ะอืมต่างกูโจดล่อห้าวเบิ่งพี่น้องจ้ะมาดามถอดถุงมือออกแล้วเด้นึกว่าสิบ่ได้เฮ็ดมาพอคือเก่านะงามครับกำลังสิพาไปรถแล้ว ย่างไปรถแล้วจ้ะนี่ว่าจะเอาเต็มตะกร้าบ่ได้แต่ว่าเฮาก็มานแล้วล่ะมานคักมานแน่พุ่นน่ะพี่น้องงามบ่จ้ะตุปุอยู่เนาะ โอ้ยมาต่อตัดเห็ดกันต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะนี่ มันใช่ย่อยบ่นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเห็ดเห็ดทั้งนั้นเลย เห็ดเห็ดเห็ดเพียเอ้ยพาพ่อแม่พี่น้องมาตัดขาต่ออยู่เฮือนจ้ะมาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ลุยกันเลยจ้ะ อันพระเอกแพทย์กะโกน แล้วโกนเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าถืออย่าซ่า แล้วเมื่อยแล้วเราเฮ็ดงาน มีดนตรีประกอบพร้อมตัดเห็ดก็ได้ ดนตรีสดจาก สามีสุดที่รัก อาบน้ำแล้วล่ะแต่ก็สิอาบอีกอยู่เพราะเล่นเห็ด บ่อาบบ่ได้ตากฝนเก็บเห็ดเลย มาฮอดบ้านต้องฟ้าวอาบเลยยังบ่ได้สระผม เพราะว่าหัวมันบ่ได้เปียกปานใดแค่ใส่หมวกไว้แม่พี่น้อง ไว้ฝาแฝด แน่นดีค่ะ เห็ดน่าก็ออกใหม่ๆได้ฝนเนาะ เปิดคลิปมาก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะพ่อพี่น้องจ้า บัดที่นี่ใส่ได้บ่กี่ดอก แต่ว่าออนซ่อนอันตอนเพิ่นเกิดอยู่จั่งซั้นน่ะแหม โอ้อันนี้สักไข่บ่เอามามันนิ่มนิ่มไปเลยพี่น้อง บ่เอาเด้อ นิ่มจ้ะ งาม จักทุ่มจักยามแล้วพ่อแม่พี่น้องสิสามทุ่มแล้ว พุ่นน่ะ ตัดเสร็จแล้วก็สิเอาลังมาใส่ไว้ให้เลา ดอกนี้ก็สงสัยสิใส่บ่ได้ บ่ ใส่ได้อยู่เดะล่ะ เพียงแต่ว่ามันแถบหนึ่งมันอันนี้เนาะ มันเป็นไอ้ เราก็เอาแถบเดียว แถบเดียวจ้ะ <laughs> ได้อยู่ ขาวจั๊วะ ดอกนี่ก็ทรงเหี่ยวๆ แต่มันเอาได้อยู่เดะ เหี่ยวมันขาดน้ำซื่อๆเนาะ สวย สวย ดูดอกนี้สิคะพี่น้อง อัน คลิปสุดท้ายนี่ไปเจอแต่เห็ดแบบดอกละอ่อนละอ่อน แต่ว่าก็ไปเจอเห็ดอันเฒ่าอยู่ตอนถ่ายหลายดอกอยู่ เสียไปตั้งหลายดอกพี่น้องจ้า เห็ดเฒ่า อืมดอกนี่ไหม งามคักพ่อพี่น้อง มันตุปุอยู่ไหม แต่ทรงสีลมๆหน่อยนึง แต่ก็ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ ตัดขาเห็ดมันฟินเถอะเด้อ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง ยามใดก็เปิดให้แต่โทรทัศน์เบิ่งคน โอ้ย พี่น้อง มันแน่นดี มันแข็งดี บ่ อันนี้บ่เอารังผึ้งออกดอก เผื่อเราอยากกินแกงแบบ เฮ็ดอันเฒ่าๆจั่งซี้เนาะ ให้เราไปแกง ไปดึงของเราออกเบิด เพีย พี่น้อง เจ้าสิว่าจั่งใดคะ หืม พูด สุดยอดเลย พู้นน่ะ อุ้ย โพดโพเนาะพี่น้องจ๋า อุ้ย คันแข้ว กัด กับกับเลย แซ่บเสย <laughs> ตั้งโกโจดเกเจดอยู่ เฮ็ดมัน สุดยอด ความหวานความฟิน พู้นน่ะ ความแน่น โอ้ย โอ้ย ข้างในอันนี้แน่หน่อยนึงพี่น้อง อุ้ยนั่นเห็ดข่อย เห็ดข่อยอัน โคน ตั้งตั้ง ร่วมกันไว้ ดอกนี้หูอยู่ว่าโลมแต่ก็อยากเอา เพราะว่าเพื่อมันใส่ได้เห็นไหม หางเทื่อมันถือฝนมันซ้ำฝนซื่อ จ้ะ นิ่มซื่อ ได้เห็ดเกาลัดมานำดอกหนึ่ง ป่านนี้เห็ดเกาลัดบ่ค่อยหลาย ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยใกล้สิเป็น หมู่เป็นจาแล้ว เมื่อย มันเฮ็ดงานแล้วไปย่างป่านำ เทิงตากฝนนำเมื่อยเมื่อยแต่ก็ บ่ยอมแพ้นะคะ ตื่นยามมื้อเช้านี่แทบสิตื่นบ่ไหวนะพี่น้อง แต่ว่าไปเฮ็ดงานแล้วก็ซื่นคือเก่า ยากแต่ตอนใหม่ๆตอนยามมื้อเช้ามันตื่นยาก โอ้ยดอกนี่แหม ไปตาเอาได้บ่ล่ะมาดาม หือ ได้อยู่ตัดออกไปเลย ได้ส่วนหัวส่วนหาง ล้างเนาะ พี่น้องขาวจั๊วะ อืม โอเค เนี่ยฝรั่งเขาสิตัดเอาจั่งซี้พี่น้องตัดแล้วก็ตัดประมาณนี้เลย เขาสิตัดเอาประมาณนี้ล่ะพี่น้องพี่น้องอุ้ยดอกเห็ดแต่ละดอกมันใหญ่ใหญ่พุ่นนะ ตัวนี้สงสัยสิเอาแต่ขารังผึ้งมันเฒ่าคักแล้ว อืม รังผึ้งแนมแพทแนมในป่าแพท มันมืดเนาะ <laughs> ดอกเนี่ยเก็บเริ่มมืดมืดคักแล้ว ตา ฟางตาอันนี้แล้วเห็นบ่บ่มีเนื้อแล้วมีแต่รังผึ้งมันเฒ่าคัก ตัดออกหลายเติบเด้อ โอ้ยปวดขา นั่งจะสินั่งท่าใดล่ะพูดนะดอกนี่พี่น้อง อืม บ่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 โอปานใด แบบว่าเราฟาวอะนะแต่ก็เอาได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ นั่ง นั่งลงก็แนมบ่บ่ค่อยถนัดบ่เห็น ดอกใหญ่หลาย โอ้ได้อยู่พี่น้องได้ได้ มันฟาวหน่อยนึงเด้อ แต่ว่าใส่ได้ โอ้ยขอโทษขออภัย ลมตีขึ้นแล้ว ดอกนี่ แข็งเตี้ย สี่ดอกห้าดอกสุดท้ายแล้วพ่อแม่พี่น้องสิเป็นหมู่เป็นจาแล้ว <laughs> สองสามทุ่มเจ็ดนาทีแล้ว เดี๋ยวค่อยเบิ่งสรุปยอดทั้งเบิดเดี๋ยวสิให้เบิ่ง โอ้ โอ้ เกือบบ่เหลือถึงแล้ว สามดอกสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง เฒ่าคักแล้วเด้อนี่ แต่ก็ แพทเอาไปหลายดอกแล้วเผื่อเราไปแกงไว้พี่น้องเผื่อเราอยากกินแบบ เห็ดอันนี้ ดอกสุดท้ายแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า เฮ้ย มาดามแล้วนี่ก็สิไปอาบน้ำนอนเลย เพราะว่าอ้ายน่ะนอนไป ครึ่งแบบว่าแล้วนอน ไปก่อนแพทเป็นอันนี้แล้วไปเดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดกัน นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เบิ่งโอ้ยปวดขาขอลุกให้ด้วยนี่ละเห็ดทั้งเบิดของมื้อนี้ที่ไปหาตากฝนหาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องนี่เดี๋ยวให้พี่ปีมาเอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปละเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งหลายบ่ หลายคักเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายนะคะ